ไม่ใช่ ใครนี่ พายไม่เจอพระพายดีตีพระพาย ไออยู่ปะวะ
สู้สมรภูมิเอาตัวรอด
นี่ตัวจริง
สู้อย่างมีสไตล์
ใคร
WASSANA ดิ
ขนาดตัวจริงอะไร
ดูไลฟ์มาเมื่อกี้
ไปที่ตู้กดอัตโนมัติ
เขาไลฟ์เหรอ เอเจด้วยแคน เจ พูดเป็นเล่นอยู่ในสังคม
สุดยอดสุดยอด
UPS เหรอใช่
ถ้าเล่นในมือถือว่าตลอดอ่ะโอ้เล่นตึงจัดจริงเลยปีละ30แต่ถ้าเล่นในคอมมันก็ยังไง
เอ๊ะก็เขาบอกอยู่เองก็ไม่ฟังเพื่อนเลยอ่ะ
ก็ร้านใหม่
ตรงนี้คนเยอะติดตัวไว้
เปิดเพลงก่อนแล้วกันนะ
เฮ้ยเฮ้ยเยอะจัด
โดนไปแล้ว
ดูอะไรใคร
วาสนา
ว่าเสน่ห์เขายังไม่ไลฟ์เลย
ได้ปืนแล้ว
รู้ดีอีกแล้ว
WASSANA เอามัน WASSANA เอามัน WASSANA เอามัน เอา
ใช้ skill สนามแม่เหล็กเลย
เฮ้ยใบสองตัวดูใบสองตัวมั้ย
ได้ได้ ข้างนอกข้างนอกข้างนอกอยู่ข้างนอกคนนึง เปิดอยู่
ขอบคุณนะ
เปิดอะไร
ข้างหน้านะ ไม่มีปืนไกล
ให้ก็พวกสมบัติรับปืน
ไม่ใส่สกินครับ โอ้สินเจ้าสินเจ้า
ไอ้ที่ดูเด็ดสุดเลยเป็นโคตรสุดอะดูเดออน
โอ้ยขอบคุณครับพี่ไอวี่ขอบคุณครับ thank you thank you
สี่ตัวแม่งดูดาวดูดาว
แอคเปิดปกติ
ชื่อใครอะ
พระพายไอ้ที่มันผู้หญิงเล่นอ่ะ
ใครอะ
เออพระพายไอดีซีอ่ะ
โอ้ย ผู้หญิงคนนี้โคตรตึงอะ
มันก็ไม่เท่าไหร่
เย็ดบอกคนอื่นไม่เท่าไหร่ด้วย หมดเกินพี่ชายผม
พี่เขาอะ ยิงคนนึง ตัวนึงอะ
มันก็เล่นได้แต่มัน ก็ธรรมดาเลย
เย็ด
สกินปืนสกินปืนก็
เออเดี๋ยวจะกินเกินเรื่อง
ฮะ
ประมาณ
แล้วอะไรเนี่ย
ใช้ skill ค้นหาและทำลายเลย
WASSANA เอ้ยตั้งโปรไฟล์มันWASSANAเลย นี่ตัว
ขอ ice wall หน่อย
แต่ว่าลูกเดียวเฮ้ยมาแล้วบน สองตัวสองตัวคนตัวสองตัวแล้ว
เฮ้ยพี่ ขอบคุณครับ ขอบคุณมากๆครับผม
WASSANA
ยากไหม ได้ ไม่ได้ยาก
Thank you
Thanks skill very smart โอ้ยเปลี่ยนปืนแล้วว่ะ
กำลังยึดคลังแสง
เฮ้ยมีคนมีขอบแล้ว
Triple kill.
พี่ชุบตัวนึง
เฮ้ย เฮ้ย เอ้า เงิน
Kill.
อย่าบอกว่าแพ้นะ โอ้ first game first game bro today first game today first game เฮ้ยยังไม่โดนเกมแรก เกมแรกของวันครับเกมแรกของวันครับใจเย็นๆเกมแรกของวันนิดหน่อยแต่บ่อยนิดนึง บ่ได้มาเว้าเล่นบ่ได้มาเว้าเล่น ไม่ถึงโหดครับ ก็เล่นให้โหด มันก็จะโหด เอฟเฟกต์แสงเหนือเครื่องสร้างไอวอลช่วยได้รับประสบการณ์ 0.5 หน่วยครับวินาทีค่าประสบการณ์คืออะไรปะ
กำลังยึดคลังแสง
ค่าประสบการณ์
ไม่บัก ไม่ตก คือว่าที่ไม่บัก
ได้ยินได้
ไม่บักเหรอ
ไม่บักไม่บัก
คืออะไร เริ่มชนะเปล่าเมื่อวานเสีย100คืออะไรวะ อ๋อมันดูได้
ปลดล็อกคลังแสงแล้ว
ว่ามีกี่ตัวก็ผมมี2ตัวอยู่ไหนวะ
แต่มันเล่นให้ป๊อตเลย
Dominating. Unstoppable.
ในเกาะมีตัวนึง
ไปตรงนั้น
เฮ้ย ของกากโคตร
เริ่มภารกิจล่าหัวแล้ว
Rampage.
ดัด
เยี่ยมเลย ขอของหน่อย
อาจารย์ถึงคนแก้ไง ผมว่าต้อง แบบ
ขอของหน่อย
ยังไงอะต้องเผชิญแบบต้องเจอแบบนั้นบ่อยๆอะมันถึงจะหายแบบเจอจากความเคยชินมากกว่า ต้องฝึกไปเรื่อยๆครับไม่งั้นมันก็ไม่ชินสักที
ใช้ skill สนามแม่เหล็กเลย
สำหรับผมนะถ้าถามผม
skill cooldown อยู่
เชื่อไป คือเราทำไม สองตัว
เฮ้ย
เราพูดตัวนึง
ขอของหน่อย
ที่ไม่เจมพี่บอลที่ไม่เจม
ขอของหน่อย
Killing spree. Killing spree.
คิวกูดาว
อ๋อ
Killing spree.
ชุบไงอ่ะชุบไม่ไหว
Killing spree.
Team Wipeout.
วาสนา นี่ WASSANA
ตีตีบีไฟตีบีไฟเลยที่เลย
ใช่เหรอ
อืมแต่มือ
พี่ขนาดเขาตายรู้เหรอ
ที่เราแห่งการใส่เรียนนะที่เลย
รู้ได้ไงรู้ดีแค่
อ๋อเอฟซีหรือที่ใดเลย
แอบ แอบแบบตีนก็โอ้
แต่นี้
ไอ้ห่า WASSANA
ที่
ไปแอบดูในตีนเข้ามาเฉย
เหี้ยนี่ได้ทำได้
โอ้โห เฮ้ย
Killing spree.
อืม อืม
อืม เนอะ
WASSANA ก็ไม่ยิงตัวเอง
What เอ้ย
Killing spree.
อีกตัวหนึ่งอะพี่มันเฟิร์สละ
ล้างล้างล้าง
Killing spree. Team Wipeout.
อื ม
เบิร์ด
WASSANA มันจัด WASSANA เดี๋ยวไปเนื้อตีประพันธ์น่าจะอึ้งเหรอพี่บอล เฮ้ยมันจะตีได้ไงตีประพันธ์
เออ
ผมมีที่ทางนู้นไปทางราชการ
พี่ ผมว่าตีประพันธ์น่าจะอึ้งอะ WASSANA เอาเรื่องจัดโอ้โหเรื่องเยี่ยมเลย เป็น
เออ
สู้ โอ้โห
คอมไปเดียว
ใช้ skill สนามแม่เหล็กเลย
ไม่รอดไม่รอดนั่นยืนรอด้วยเย็ดครียืนรอด้วยเย็ดครี เรื่อง ทีมพายน่าจะอึ้งเหรอครับ โอ้ยตายเนี่ย
ฮะ
ไม่เดียวตายเลยเนี่ย ดาวคู่ มา อืม
โอ้ ไอ้เหี้ยไม่ไหว
ไอ้นั่น มูล่า
เขาปลอมตัวมาผมว่าเขาต้องปลอมตัวมาแน่ๆ มันเป็นตัวละครลับ ในปีนี้
อะไรคัดจริงเลย
โมเขาคือตัวละครลับเลย